ไปนี้นะคะ เราจะมาทำการตกแต่งห้องจากฝาขวดน้ำกันค่ะ เราได้ทำการยืมโทรศัพท์ของคุณครูมาเพื่อที่จะมา search หาการทำของตกแต่งห้องจากฝาขวดน้ำนะคะ การทำของตกแต่งห้องจากฝาขวดน้ำ โอ้โห มีหลายแบบเลย เอาแบบไหนดี แบบนี้ก็ได้ โอเค เอาแบบนี้ ไปทำกันเลย
อุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ 1. ฝา 2. กรรไกร 3. ตะปู 4. ค้อน 5. ไม้บรรทัด 6. เชือก 7. กระดิ่ง
ทำโมบายจากฝาขวดน้ำที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 3 เซนติเมตรค่ะ ค่ะ เราจะทำโมบายจากฝาขวดน้ำ
3 ขนาด
ขนาดค่ะ
ค่ะ แบบขนาดที่ 1 ใช้ 5 ฝาในการร้อย
ขนาดที่ 2 ใช้ 10 ฝาในการร้อย ขนาดที่ 3 ใช้ 15 ฝาในการร้อยค่ะ วิธีการทำนะคะ เอาตะปูมาวางไว้ตรงกลางฝาค่ะ แล้วก็เอาค้อนมาทุบค่ะ ระหว่างการทุบนะคะ ระวังมือของตัวเองด้วยค่ะ ก็จะได้เป็นรูแบบนี้เลยค่ะ ก็นำฝามาร้อยจากนั้นนะคะ แล้วก็เอาฝามาร้อยค่ะ
มันไม่ใช่ทางเดียวกัน ไม่มันไส้เดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่เดียวกันเลย เมื่อร้อยเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ขนาดที่ 5 ฝาค่ะ
ขนาดที่ 10 ฝาค่ะ ขนาดที่ 15 ฝาค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็ใช้เชือกมาร้อยค่ะ
มันไม่มีแล้ว
ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปถามความคิดเห็นของคนอื่นกันค่ะว่าทุกคนชอบแบบไหนกันค่ะ ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
พี่ตังคะพี่ตังคะชอบแบบไหน
ชอบสีฟ้า
ขอบคุณค่ะ ไปถามคุณดู
ไหนดูซิมีแบบไหนบ้าง
อันนี้แบบ 5 ฝาค่ะ
แบบนี้
อันนี้แบบ 10 ฝา อันนี้แบบ15 ฝาค่ะ นะคะ
กูชอบอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะชอบแบบไหนคะ
ค่ะ ไหนคะ
อุ้ยน่ารักจังเลย อันนี้ก็น่ารักนะคะแต่ว่า
อันนี้5 ฝา
คุณครูว่ามันเล็กเกินไปอ่ะ
อันนี้15 ฝา
อุ้ยอันนี้ก็น่ารักแต่คุณครูว่ามันเบี้ยวๆนะคะ อุ้ยอันนี้แหละค่ะพอดี
อันนี้10 ฝา
คุณครูว่า10 ฝาค่ะ
ขอบคุณค่ะ จากการเราไปถามความคิดเห็นของคนอื่น ทุกแบบมีคนเลือกแบบที่1มันเล็กเกินไปค่ะ แบบที่2มันใหญ่และมันเบี้ยวค่ะ ที่เลือกเยอะที่สุดคือ
สีฟ้า
10 ฝา ผลงานพวก
คนของ
เราสวยไหมคะ
สวยไหม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุ ณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย